ความลับของความร่ำรวยที่คนรวยไม่เคยบอก หลายคนตั้งคำถามว่าทำไมคนบางคนถึงรวยขึ้นเรื่อยๆ ในขณะที่บางคนกลับทำงานหนักแทบตายแต่ไม่เคยหลุดพ้นจากวงจรเดิมได้เลย แท้จริงแล้วความร่ำรวยไม่ใช่เพียงแค่โชคดี หรือพรสวรรค์ แต่เป็นผลลัพธ์ของแนวคิดและพฤติกรรมที่แตกต่างอย่างลึกซึ้ง แนวคิดที่คนร่ำรวยส่วนใหญ่มักไม่เอ่ยออกมา เพราะมันคือความลับที่ซ่อนอยู่หลังการใช้ชีวิตและการตัดสินใจทุกๆวัน วันนี้เราจะมาเปิดเผยความลับเหล่านั้นทีละข้อ เพื่อให้คุณเข้าใจอย่างลึกซึ้งว่า ความร่ำรวยที่แท้จริงสร้างได้อย่างไร 1. ความร่ำรวยเริ่มต้นจากพลังงานภายใน ไม่ใช่แค่เงิน ก่อนที่เงินจะปรากฏในโลกภายนอก คนรวยทุกคนต่างสร้างพลังงานของความมั่งคั่งภายในของตัวเองก่อน พวกเขามองว่าตัวเองคู่ควรกับความมั่งคั่ง พวกเขามีทัศนคติที่เต็มไปด้วยความมั่นใจ ความหวังและความเป็นไปได้ พวกเขารู้สึกขอบคุณล่วงหน้า แม้ยังไม่ได้จับต้องมัน วิทยาศาสตร์ทางด้านจิตวิทยาพบว่าสมองของคนที่มีความคิดบวกเกี่ยวกับเงิน จะหลั่งสารโดพามีนและเซโรโทนินมากกว่า ซึ่งสารเหล่านี้ช่วยให้เกิดแรงบันดาลใจ ความกล้า และการตัดสินใจที่แม่นยำ ถ้าคุณอยากรวยต้องสร้างพลังงานของความมั่งคั่งในใจตัวเองก่อนที่เงินจะมาถึง 2. คนรวยคิดแบบเจ้าของไม่ใช่ลูกจ้าง คนรวยไม่ได้คิดแค่การทำงานเพื่อเงิน พวกเขาคิดถึงการเป็นเจ้าของระบบที่สร้างเงินให้กับตัวเอง พวกเขาสร้างสินทรัพย์ที่ทำเงินแทนเวลา เช่น อสังหาริมทรัพย์ หุ้น กิจการ หรือทรัพย์สินทางปัญญา พวกเขามองหาวิธีสร้างคุณค่าให้กับตลาด แล้วผลลัพธ์คือรายได้ที่เกิดซ้ำ คนรวยเข้าใจกฎการเลื่อนระดับ คนรวยรู้ว่าทุกความสำเร็จใหม่ ต้องการตัวตนใหม่ การจะมีเงินล้านต้องมีระบบการบริหารและวิสัยทัศน์ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม พวกเขาจึงลงทุนกับการเรียนรู้พัฒนา และยกระดับตัวเองอยู่เสมอ เพราะรู้ว่าระดับของความมั่งคั่งต้องการเวอร์ชั่นที่ดีกว่าของตัวเอง เงินจะเติบโตได้เท่ากับขนาดของความคิดและจิตใจของเขาเท่านั้น 4. คนรวยรู้ว่าความล้มเหลวคือบันไดไม่ใช่หลุมพราง ความล้มเหลวสำหรับคนธรรมดาคือจุดจบ แต่สำหรับคนรวยมันคือบทเรียน พวกเขาไม่กลัวที่จะล้ม พวกเขาเรียนรู้จากความผิดพลาดและปรับปรุงอย่างรวดเร็ว โทมัส เอดิสันล้มเหลวกว่า 1,000 ครั้ง ในการสร้างหลอดไฟ แต่เขาบอกว่า ฉันไม่ได้ล้มเหลว 1,000 ครั้ง ฉันเพียงแค่หาวิธีที่ไม่ได้ผลมา 1,000 วิธี ทุกครั้งที่ล้มเหลว คุณไม่ได้แพ้ คุณแค่ใกล้ความสำเร็จขึ้นอีกก้าว 5. คนรวยบริหารเวลาเหมือนบริหารทรัพย์สิน เวลาเป็นทรัพยากรที่มีค่าที่สุด และคนรวยรู้ดี พวกเขาเลือกสิ่งที่ได้ผลตอบแทนสูงสุด พวกเขากระจายงานที่ไม่สำคัญไปยังทีม หรือระบบที่ช่วยเหลือได้ พวกเขาวางแผนล่วงหน้า และใช้เวลาทุกชั่วโมงให้คุ้มค่า ถ้าคุณไม่บริหารเวลา เวลาก็จะบริหารคุณ และมันจะพาคุณไปในที่ที่คุณไม่ได้อยากไป 6. คนรวยเลือกคบคนที่ยกระดับพลังงานของตัวเอง คุณคือผลรวมของ 5 คนที่คุณใช้เวลาด้วยมากที่สุด คนรวยเลือกคบเพื่อนที่เก่งกว่า ฉลาดกว่า และมีพลังงานเชิงบวก พวกเขาหลีกเลี่ยงคนที่ชอบบ่น ล้มเหลวซ้ำซาก หรือดึงดูดพลังชีวิตออกไป ถ้าคุณอยากขึ้นสูง คุณต้องอยู่ใกล้กับคนที่บินได้ 7. คนรวยเข้าใจว่าเงินคือผลลัพธ์ไม่ใช่เป้าหมาย สุดท้ายคนรวยไม่ได้มองว่าเงินคือเป้าหมายสูงสุด แต่เงินคือผลลัพธ์จากการสร้างคุณค่า แก้ปัญหาให้คนจำนวนมาก และยกระดับชีวิตของผู้อื่น คนรวยจึงมุ่งเน้นที่การเป็นประโยชน์ต่อโลก และปล่อยให้เงินเป็นรางวัลที่ตามมา ยิ่งคุณมีคุณค่าต่อโลกมากเท่าไหร่ โลกก็จะตอบแทนคุณกลับมาเป็นเงินมากเท่านั้น บทสรุปความร่ำรวยคือการเดินทางไม่ใช่แค่ปลายทาง ความลับที่แท้จริงก็คือ ความร่ำรวยไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันคือการเลือกใช้ชีวิตด้วยแนวคิดที่แตกต่าง เริ่มจากการสร้างพลังงานภายใน พัฒนาความคิดแบบเจ้าของ ยกระดับตัวเองอย่างต่อเนื่อง กล้าที่จะล้มเหลวและเรียนรู้จากมัน ใช้เวลาอย่างมีคุณค่า อยู่ในพลังงานที่ยกระดับตัวเองเสมอ และเข้าใจว่าเงินเป็นเพียงผลลัพธ์ของการเป็นมนุษย์ที่ดีกว่าเดิม เพราะฉะนั้นตั้งแต่วันนี้เลิกวิ่งไล่ล่าเงิน แล้วเริ่มสร้างตัวตนที่คู่ควรกับเงินแทน และคุณจะพบว่าความร่ำรวยไม่ได้อยู่ไกลอย่างที่คุณคิดเลย